มากันเยอะครับ แล้วก็เยอะมาก แล้วตอนนี้ก็ยังทำกันอยู่หลายคันนะหลังข้างหน้าข้างหลังตากล้องเนี่ยก็บอกว่าโหลดสปริงเดิมเนี่ยโอเค จบได้ตอนนี้มาให้ดู สอง คัน Sylphy กับแจ๊สจริงอยากได้ทรงสวย แต่ว่าไม่มีชุดแต่งไม่มีสปริงโหลด แต่สปริงเดิมเนี่ยสามารถทำได้ ทีนี้การโหลดเนี่ยถามว่าทำกับผมแล้วได้อะไรบ้าง ได้ทรงสวยอย่างแรกแน่นอน เพราะว่าเราจัดทรงให้แบบทรงแบบให้เหมาะกับรถแล้วครับ แล้วก็ความนุ่มนวลเนี่ยได้แน่นอน เพราะว่าที่ร้านก็จะมีสูตรในการทำทั้งโช้ค strut สปริง สปริงโหลด สปริงเดิม หรือไม่ก็จะเป็นถุงลมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเซตได้ครับ เพราะว่าในการเซตสปริงหรือว่าโช้คอัพเนี่ยต้องใช้ความสามารถของ ช่างนะครับ เฉพาะตัวจริงๆ เพราะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็สามารถปรับเซตได้หลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยก็มีขีดจำกัดในการปรับเซต ซึ่งหมายความว่าอ่ะสมมุติอย่างยี่ห้อหนึ่งก็นุ่มได้แต่ว่าแข็งมากไม่ได้ แต่บางยี่ห้อทั้งได้ทั้งนุ่มทั้งแข็งตอบโจทย์ได้ในการเซตในครั้งเดียว แต่บางแบรนด์ต้องเลือกระหว่างแข็งกับนุ่มอ่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละแบรนด์ที่เลือกใส่นะครับ แต่ว่าเราสามารถให้คำแนะนำได้เกี่ยวกับการใส่ติดตั้งโช้คนะครับ ว่าคุณใช้งานแบบไหนเลือกแบบไหนถึงจะพอพอเหมาะพอควรไม่จำเป็นต้องแพงมาก จริงๆ บางคันก็ สองหมื่น ก็พอ แต่ว่าถ้าคุณต้องการ performance มากก็อาจจะจบที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น อย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าการใช้งานเป็นแบบไหน เราก็จะแนะนำให้ตอบโจทย์ได้ตรงไม่บานปลายครับจะได้จบสวยแน่นอน ทีนี้การคันเนี้ย ก็จะเป็นการโหลดกับสปริงเดิม อันนี้มี สอง คันก็คือเป็น Sylphy กับแจ๊สนะครับ จบสวยหล่อๆ ไปดูได้เลยครับ